มากเลยนะ
อืมไปนั่ง
คุยเสร็จละ
ให้ดูอะไร โชว์วันนี้ถ่ายรูปเยอะมาก
โชว์อะไร
เดี๋ยวจะโชว์
อ๋อที่พี่ไอซ์ถ่ายเหรอ
ถ่ายรูปเยอะมาก
เมื่อกี้กี่ชั้นนะสามใช่ป่ะ
สวย
โอ้เยอะนะ
นั่งก่อนดิแล้วค่อยยัด
อืมเอานั่งดินั่งดิ
เอ้าแผ่นนั้นอยู่ไหนอ่ะ ไอ้พวกลายเซ็นอะเดี๋ยวนะ
งามงามลูกงามงาม เออ
มันไส้เสียงจังเลย
ได้ไหม
ได้ไหมสบายยัง ไม่สบาย นะ
อ่า
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว ปืด
เหมือนดูแลผู้ป่วยเอามาพึกษ์เอามาพาดเลย ไม่หรอก
ต้องดูแลเป็นพิเศษกว่าปกติ
เห็นไหมเห็นยัง
ได้ละ
นี่ ไม่อยากจะโชว์เลย
ไม่ดูละทางนั้นอ่ะ
พี่ผมชีส
โอ้ยอย่า
นี่ ดูแลจ้า
เย็นอ่ะ
เฮ้ย